Yeah.
กระโดดยึบ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มองไปเนี่ยเห็นขาวๆแล้วเนอะสวนเรานั่นน่ะเห็นไหม
Oh.
<laughs> มันสูงอะลูกอืม อืม เปรี้ยว อืมเปรี้ยวเปรี้ยว อุ้ยเชอรี่ดำเดี๋ยวมันสูงมากเลยนะ เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอคะ เออติ๊กอะ เร็วเร็วเร็วๆมามาถ่ายเร็วๆไป
Yeah.
กระโดดยึบ เอ้าเอ้าเอ้า
Take a bow.
เออ
Oh,
มาค่ะ มาค่ะทุกคน หลังจาก <laughs> หลังจากกลับจากสนามเด็กเล่น นี่นี่เดี๋ยวมาม่าพาไปเก็บอัปปี เก็บอัปปีอ่ะเดี๋ยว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 นี่มองไปเนี่ยเห็นขาวๆแล้วเนอะสวนเรานั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นขาวๆแล้วน่ะอุ้ยเราไม่ได้เอาไม้มา ไม่ได้เอาไม้ ไม้มาสอยอัปปี้อ่ะอ๋อ นะคะ <laughs> มันสูงอ่ะลูก เนี่ยใส่นี่ นี่นะ ถังอันนี้จะถือไว้เด้อหมาม่าหมาม่าจะอันนี้นะ นี่นี่นี่ มันสูงเดี๋ยวต้องรอให้มันโตกว่านี้หน่อยมันยังไม่โตเดี๋ยวเอาไปกิน กินจิ้มน้ำพริกเนาะ จิ้มน้ำพริกน้ำจิ้ม นี่นี่นี่ ลูกเท่าพุทราใหญ่กว่าพุทรานิดนึง นี่ ลูกแบบกำลังเปรี้ยวๆกำลังเปรี้ยวๆนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ลูกนี้โตอยู่ มา จึ๊บอ่ะ อืมวางเบาๆ วางเบาๆ เดี๋ยว เลือกลูกที่มันแบบ โตๆมันก็โตเยอะมากเลย ไปไปเดินมา ไปดูต้นนี้อืม ระวังระวังเอาว่านะลูกระวังตำแย
Oh,
ตำแยตำแย
yeah, yeah.
ตำแยฝรั่งตำแยฝรั่งระวังตกหลุมตกหลุมตกหลุม ตกหลุมตกหลุมอุ้ยอุ้ยไปเข้าหลุมนี่ไงต้นนี้เนี่ยมันอร่อยนี่ ต้นพุทราพุทราเหรอ พุทราพุทราฝรั่ง
Yeah.
อะไรได้ได้ไหม อ่ะดึง ดึงแรงๆ
Oh,
หืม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 
สู้
นี่มันจะเป็นก่อนเพื่อน
เอาเอา
อุ้ยระวัง
Yeah,
อารมณ์ทำไมแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เอาไหมหนูจับหนูถืออันนี้ไว้เฉยๆให้แม่
เอา
อืมหนูถืออันนี้ให้หมามาลูก
เอา
นี่นี่มามาล่มมาล่มมายืนอยู่ร่มลูก อุ้ย
จะอ่ะ
ดูสิ ดก ดกมากดกมากนี่นี่นี่ ดกมากเลยเดี๋ยวปล่อยให้มันโตด้วยนะ มันโตเดี๋ยว อืมอืมสะอาดอยู่ลูกกินเลย สะอาดอยู่ค่ะ มันอยู่นี่มันไม่มีถนนเลยนะ มันมีแต่ถนนคนเดินเล่นอ่ะ คนเดินเล่นปั่นจักรยาน สวนประจำเรานี่แหละ <laughs> เหมือนประหนึ่งว่าเป็นของตัวเองแต่ไม่ใช่ มันเป็นสาธารณะอะค่ะ กัดได้ไหม ต้องกัดด้วยสิลูก อืม ได้ไหมลูก เอาไปพอกิน หรือว่าเราจะเอาไปดอง มันเปรี้ยวไหม ไหนชิมซิมันเปรี้ยวไหม ถ้าเปรี้ยว อันนี้มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะ ถ้าเปรี้ยวเดี๋ยวจะเอาไปดอง เขาบอกว่าไปดอง เดี๋ยวไปดอง มาชิมก่อน ชิมที่หนูกัดได้ไหม อืม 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 เปรี้ยว อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเอาไปดอง อันของหนูไงก็อยู่ในรถไงลูก เอาที่ซื้อให้น้องอ่ะ อืม เปรี้ยว เอาไปดองค่ะ ไปดอง เขาบอกว่าไปดอง อืม เอาไปดองเหมือนอ่ะมะม่วง ได้เลยเขาบอก เดี๋ยวเราไปทำกันเนาะ เราเก็บไปดองกัน เก็บไปดอง เก็บไปดอง อร่อยไหม อร่อยไหม เก็บให้เต็มอันนี้เลยเนาะ ไหนตรงไหน อุ้ยมันไม่สวยลูก
แต่กุลีกุลี
กุลีกุลีเหรอ
มามามา
อ๋อเดี๋ยวมามาเอา เอาลูกนี้ เอาลูกนี้ เอาเอาไปใส่ถังไว้ ใส่ถังนะ วางไว้เบาๆสิลูก มัน มันจะช้ำ นี่ลูกนี้ลูกใหญ่ เอาลูก เอา เอาค่ะใส่ถังให้หมามา เร็วๆ ใส่ถังให้หมามา เอาไปดองกัน ครั้งแรกในการดองเขาใส่อะไร ใส่น้ำตาลใส่เกลือเหรอคะ ไม่เคยดองอะไรเลย เพราะว่าปีที่แล้วก็ ก็ไม่ได้ดอง เพราะว่าไม่เคยดองอะค่ะ ไม่เคยดองอะไรเลย <laughs> ก็เลยไม่ทำ กลัวมันไม่ กลัวมันไม่เหมือนแบบผลไม้ดอง กลัวไม่เหมือนที่เขาทำอะค่ะ ก็เลยไม่กล้าทำ กลัวเสียของอันเนี้ย เดี๋ยว ต้นนั้นเอาไว้ เอาไว้ให้มันสุกๆหน่อย มันอร่อย เก็บไปดองอันเนี้ย เปรี้ยวมากเลย แต่ว่ามันจะเฝื่อนๆอะ เฝื่อนนิดนึง เอ๊บ มันสูงนะต้นสูงสูง เดี๋ยวให้มันแบบโตๆก่อนนะ แล้วค่อยเอาไม้ อุ้ย มันลมดี มัน อากาศดีมากเลยวันนี้ลูก มันจะมาคันอะไร มันอากาศดีมากเลยตรงนี้ โอ้ยพัดลูก ระวังอ่า เอาว่านะลูกนะ ตาหนู ขี้ฝุ่นมันเข้าตา เออระวังลูก เต็มถังน้อยหนูแล้วอะ เต็มถังน้อยหนูแล้วลูก แต่ว่า อุ้ย อุ้ย เชอรี่ดำ เดี๋ยวมันสูงมากเลยนะ เห็นไหมดำๆนะ แต่ว่าลูกเล็กนิดเดียว สงสัยมันต้อง มันต้องมีหนอนน่ะ พวกเนี้ย มันจะมีหนอน ถ้าไม่ดูแลนะ ถ้าไม่ดูแล มันจะมีหนอน เชอรี่อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเชอรี่กันต่อ เต็มแล้ว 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 อันนี้ไว้นี้นะ อันนี้ไว้นี่เดี๋ยวมาเอานะลูกนะ เดี๋ยวมาม่าพาไปดูเชอรี่ปะ ไปดูลิลลี่เลยนะมานี่
Kami
กระเป๋าเราก็อยู่นู่นอยู่ไกลๆ
Kekeli. Ya.
ย่าย่าย่า
Suli.
ชูลี ชูตาปีอุ้ยนี่เห็นไหมมันสูงสูงมันอยู่สูงเห็นไหมดำดำเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้ยมันสูงมากเลยนี่ นั่นเชอรี่ดำเชอรี่ดำเห็นไหม ดำดำอ่ะ
Mama,
ย่า ดกมากแต่ว่าสูง ดกมาก <laughs> ดกมากเดี๋ยวพาชิม เดี๋ยวพาชิมอันนี้ ดูนะว่ามันจะมีหนอนไหมเนี่ย เห็นไหมไหมมันเริ่มแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวพาชิมกินได้อยู่ค่ะเมื่อกี้ชิมแต่ว่า ต้องดูอ่ะต้องกัดดู เห็นไหมเนี่ยอร่อยอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับอร่อยเหมือนในร้านอ่ะ มันลูกเล็ก แต่ว่ามันจะมันจะมีแมง แมงเจาะแล้วมันก็จะมีหนอนข้างในมันต้องดูด้วย
พี่กล้วย
ไหนอะไร
พี่กล้วย
อะไร
กล้วยกับพี่
ฟิกเกอร์เหรอ ฟิกเกอร์ป้าป้าไปมาม่าพากลับ มันอยู่สูงมากเลยมันสูง มันสูงค่ะไปให้นกกุ๊กกุ๊กกินนะปล่อยให้นกกุ๊กกุ๊กกินไปกลับบ้านกัน
กูกู
กุ๊กกุ๊กเหรอลูก
ที่กูกูเดียว
อืมกุ๊กกุ๊กเดียวได้ไง
ที่กูกู
ไปเอาถังเรา เอาถังเรามาม่าพากลับ มาค่ะนี่เสร็จมาแล้วกลับถึงบ้านแล้วอาบน้ำให้ใหม่ อาบน้ำเป็นสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่มอมแมมมากเลยค่ะ นี่เราล้างแล้วแล้วก็น้ำน้ำสำหรับดองนะคะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นี่นี่ปล่อยให้มันเย็นเนาะปล่อยให้มันคลายร้อนออกมาโอเค อันนี้โหลโหลไว้ใส่เนาะโหลไว้ใส่ น้ำนี่เราคือแบบอ่าน้ำดองทำครั้งแรก เปิดอ่า YouTube ค่ะเปิด YouTube เขาบอกว่าต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลปรุงปรุงตามเราชอบรสชาติเราชอบเลยค่ะรสชาติสามรสเนาะ เปรี้ยวเค็มหวานเนาะ เปรี้ยวก็จากอันนี้แหละจากแอปเปิลเอามาม่าเอามีดก่อน เอา Messer ก่อนลูกมามาม่าเอา Messer ก่อนเร็วๆนี่ Messer อยู่นี่ ชุบ
Ja.
เออแอปเปิลน้อย แอปเปิลน้อย
Wow. Wow.
อ๋อมาม่าต้องทำอย่างนี้ โอเคแบบนี้เนาะทำเป็นสี่ส่วนเนาะ เมล็ดมันยังขาวๆอยู่เลยค่ะ ล้างเรียบร้อย เปรี้ยว
น้องจะไม่
เอ็นนะเอ็นน้ำอย่ามาใกล้มีดแม่
จะไม่อะบอเดียว
ก็นี่ไงมันยังไม่เสร็จ ลูกก็จะวุ่นวาย โชว์เสื้อใหม่นะลูก อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่มอมแมมมากเลย
จ้า
กับพากลับจากสนามเด็กเล่นแล้วก็แบบมาเอาขนมปังให้พี่เอนเทอร์ใช่ไหม
Ja.
แล้วหมอมาบอกว่า ให้ขึ้นรถก็วิ่งวิ่งวิ่งล้มเลย
Ja, da
มอมแมมเลย
da
วิ่งหนีเรา
da
เออ เอาตัวอะไร แม่บอกว่าให้ขึ้นรถอืมวิ่งหนีล้มเลยเปลี่ยนอาบน้ำใหม่เลยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
Oh no. Yeah.
อืม มา
E.
โอเค
Da.
อืมทำไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยลูกยังไม่ไปไป
Ja, ich
นี่แช่น้ำเกลือหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำว่าจะเอาเมล็ดมันออกให้แบบเรียบร้อยเลยให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะสะสมพิษเมล็ดอ่า อ่าขาวๆมันเหมือนกันค่ะ มันกินไม่ได้ค่ะมันสะสมพิษค่ะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเทน้ำออกเราเอามาใส่ลงกันนะคะ
อ่า
มา ลูกความวุ่นวายอีกแล้วจ้า วุ่นวายอีกแล้วจ้า ใส่มือเอามือนี่แหละ เอามือเปล่าๆเลย
ได้จ้ะ
อืมหยิบเลยหยิบเข้าไปไว้ข้างในเร็วๆอ่าเย้
Ja, จะอาเดีย
อืมช่วยหมาม่านะคะ ช่วยหมาม่านะคะ เยอะอยู่นะ <laughs> เยอะอยู่นะ ถ้ามันลอยขึ้นเราจะเอา น้ำใส่ถุงมาถ่วงไว้เนาะถ้าไม่ลอยก็ไม่เป็นไรนี่ไว้จิ้มกับพริกเกลือโอเค
จู
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ก่อนเอาน้ำใส่อุ่นดูดูน้ำมันออกมา
มามี เอา
มาชิมก่อนอร่อยไม่อร่อยก็ มาดูกัน
อาเดีย
เนี่ย เราจะเอานี้เดี๋ยวลองปิดดูสิ ปิดดูสิเราเราเอานี่มาใส่ไหมวะเอลิน่ามาม่าเอา มาเดี๋ยวเราเอา
มามี
น้ำมี่ลูกน้ำมี่หนูอย่ามาวุ่นวายหมา
มาลปี
อ่า เห็นไหมมันจะได้ไหมอันนี้ อะไรนะ
วินามี
มันจะได้โดนน้ำน้ำที่เราต้มน้ำน้ำสำหรับดองเนาะดองแอปเปิ้ลชิมเรียบร้อย
ยา ปี
นี่ เขาบอกว่าเอาไว้ประมาณ สามสี่ วันค่ะไว้อ่าอุณหภูมิห้องนี่แหละเดี๋ยวเรามารอกันค่ะ สามสี่ วันจะกินได้เดี๋ยวมารอกันอันนี้มันยังเขียวๆอยู่โอเคไหมคะ
Ja.
เดี๋ยวเรามากินรอเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะเป็นยังไง
Ja.
อืม อีกสามวันสี่วันเนาะ ครั้งแรกค่ะครั้งแรกถ้าโอเคก็จะทำอีกเนาะเอออันนี้ก็คงกินไม่หมดหรอกกินคนเดียวนี่
Here.
หืม
Here.
ลูกสาวก็กินไม่ได้ลูกสาวต้องกินสดๆ
Uh.
อืมป๊าป๊าก็ไม่กินอะไรอย่างนี้หรอก
Oh.
โอเคมาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะสำหรับวันนี้หมาหมากับเอลี่สำหรับวันนี้ขอ
Ja, ja.
อืมสำหรับวันนี้ หนูก็ขอบ๊ายบายก่อนนะคะจุ๊บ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  เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเอาไปเร็ว นี่ค่ะ